และทุกเรื่องของ IT
และทุกเรื่องของ IT
และทุกเรื่องของ IT
จะเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับคุณ
จะเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับคุณ
กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Click IT ในช่วง Click Fun ค่ะ ช่วงนี้นะคะโบวี่จะพาคุณไปพูดคุยกับเหล่าคนดัง ไม่ว่าจะเป็นนักร้องหรือว่าศิลปินค่ะ เราจะไปดูกันค่ะว่าเหล่าเซเลบริตี้คนดังเนี่ยเขาใช้เทคโนโลยีอะไรในชีวิตประจำวันกันบ้างนะคะ รวมไปถึงเราจะไปพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวในชีวิตของเขาด้วยค่ะ และวันนี้ค่ะโบวี่จะประเดิมเทปแรกด้วยการพาคุณไปพูดคุยกับนักร้องหนุ่มสุดฮอต เป็นขวัญใจสาวๆ ตลอดกาลค่ะ เป็นนักร้องนำวงดิสโก้ Groove Rider ซึ่งนั่นก็คือพี่บุรินทร์บุญวิสุทธ์นั่นเองค่ะ และที่พิเศษยิ่งไปกว่านั้นนะคะ วันนี้นะคะ พี่บุรินทร์เนี่ยจะพาเราไปเปิดบ้านให้ชมทุกซอกทุกมุมของบ้านเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วอย่ารอช้าตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่บุรินทร์วันนี้นะคะโบวี่แล้วก็รายการ Click IT จะต้องมาขออนุญาตสัมภาษณ์พี่บุรินทร์ประเดิมเทปแรกนะคะของรายการเลยค่ะ
ยินดีครับยินดีอย่างยิ่งครับ
บ้านพี่บุรินทร์สวยมากเลยอ่ะเข้ามาแล้วโอ้น่าอยู่
ครับขอบคุณครับ <laughs> ก็ออกแบบร่วมกับเพื่อนๆนะฮะ
อ๋อ
เพื่อนผมเป็นคนทำแล้วก็เราก็เลือกอุปกรณ์อะไรต่างๆเองหมด
อืม
ทุกๆอย่างฮะโซฟาเฟอร์นิเจอร์ไฟทุกๆอันเป็นคนเลือกเองหมด
อืมสวยมากเลยค่ะ
ครับ
เข้าเรื่องดีกว่า ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างคะ
ครับ ก็ตอนนี้เป็นช่วงฤดูการทัวร์คอนเสิร์ตของผมครับเพิ่งจบคอนเสิร์ตใหญ่ไปเพิ่งออกอัลบั้มเดี่ยวไปนะครับแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราไป
ช่วง ค่ะ ค่ะ
เป็นเหมือนเป็นการไปเคาะประตูหน้าบ้านผมอยู่กับค่ายเล็กมาตลอด นะครับเราไม่เคยอยู่กับค่ายใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการทำงานของเราก็คือการไปเคาะประตูหน้าบ้าน ต้องไปเคาะประตูหน้าบ้านคนใช่ครับก็เป็นเหมือนขาวสาวขายเครื่องสำอางนะฮะ
<laughs> นำเสนอ <laughs> ติ้งนองบุรินทร์มาแล้วครับอย่างนี้
<laughs> ก็เป็นสไตล์นั้นฮะ
<laughs> แล้วได้ข่าวว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีแบบไปทัวร์คอนเสิร์ตที่ต่างประเทศด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเดี๋ยวจะมีไปทัวร์ที่อเมริกาแล้วก็ที่อังกฤษครับผมแล้วก็กำลังดูอยู่เรื่องที่ญี่ปุ่นอีกที่หนึ่ง
อืม โอ้โหย
ครับ
ทำงานยุ่งอย่างนี้มีเวลาว่างไหมคะ
มีก็จะดีครับ <laughs> ก็มีบ้างครับมีบ้างมีเวลาที่จะได้ใช้ชีวิตส่วนตัวบ้างแล้วก็
<laughs> สรุปว่าไม่มี คือ มีบ้าง
มีเวลาได้อยู่กับครอบครัวครับ
แล้วอย่างนี้เวลาที่ว่างจริงๆเนี่ยพี่บุรินทร์ชอบทำอะไรคะ
ชอบพักผ่อนฮะชอบอยู่เฉยๆฮะเพราะว่าก็คือนั่ง
นอน <laughs> พักผ่อนนี่คือนอนหรือเปล่า
คือบางทีการพักผ่อนคือหนึ่งคือการนอนด้วยนะฮะสองคือการได้ใช้ชีวิตอยู่กับลูกๆอยู่กับครอบครัวเราเพราะว่า
<laughs> อืม
ผมคิดว่าบางที ถ้าวันวันหนึ่งถ้าเราไม่ได้ทำงานเลยเนี่ยมานั่งพักอยู่ได้อยู่กับลูกทั้งวันเนี่ยมันมีความสุขมาก
ว่าอยากรู้ว่าปกติเนี่ยพี่บุรินทร์เป็นคนแบบเป็นคนไฮเทคไหมคะคือแบบหุยเห็นบ้านพี่บุรินทร์ก็เป็นสไตล์แบบทันสมัยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดูเหมือนจะมีของไอทีเยอะจริงๆเป็นคนสนใจติดตามเรื่องนี้ไหมคะ
ๆครับผม ครับ <laughs> จริงๆเป็นคน low-tech ครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงๆเป็นคน low-tech แต่ก็จะมีอุปกรณ์ไฮเทคบ้างนะครับแต่จะส่วนใหญ่จะใช้ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ <laughs> ก็สิ่งที่ใช้ก็คือส่วนใหญ่ผมการฟังเพลงของผมคือผมจะใช้แผ่นเสียงฟังกับแผ่นซีดีสองอย่างนะครับแต่เวลา
อะอย่างเช่นอะไรคะเช่นอะไรอุปกรณ์ที่มี อ๋อ ใช้ทำเพลง
ถ้าต้องเดินทางหรือว่าไปไหนไกลๆเนี่ย การพกซีดีการพกไวนิลไปมันก็ลำบากพอสมควรก็เลยต้องมี MP3 player
อื
ครับ
ม
อย่างโทรศัพท์จะใช้โทรศัพท์ที่ถ่ายรูปได้ดีเท่านั้นเองแล้วก็ขอให้เล็กกระทัดรัดเท่านั้นเองนะสำหรับการทำเพลงเราใช้คอมพิวเตอร์ทำเราก็มีโปรแกรม
ค่ะ อืม
Pro Tools นะฮะมาช่วยในการทำดนตรีให้มันง่ายขึ้นบ้างแต่ส่วนใหญ่จริงๆแล้วก็พยายามจะหลีกเลี่ยงเทคโนโลยีฮะเพราะว่าจริงๆแล้ว
ค่ะ
ผมจะเป็นคนที่ ถ้าเรียกก็เรียกได้ว่าหัวโบราณ ใช้อะไรก็พยายามจะทำให้มันเป็นสิ่งที่ย้อนยุคทั้งหมด
อืม
วิธีการอัดเพลงของผมผมพยายามจะใช้แบบอนาล็อกคือปัจจุบันเขาใช้แบบดิจิตอล
ค่ะ
นะฮะผมอยากจะได้ sound แบบอนาล็อกเพราะว่าอนาล็อกเนี่ยมันจะได้ sound ของความเป็นยุคโบราณกลับมา ลูกก็พยายามจะอนาล็อกตามอย่างเกมก็ไม่ได้ให้เขาเล่น
<laughs>
นะฮะเพราะว่า
ไม่ให้เล่นเกมด้วย
ผมไม่ได้แนะนำให้เล่นฮะแต่เขาก็เริ่มเห็นจากเพื่อนๆเขาเล่นมั่งเพราะว่าจริงๆแล้วส่วนตัวผมเป็นคนชอบเล่นเกมมาก
ค่ะ ค่ะ สุดท้ายจริงๆแล้วอยากให้พี่บุรินทร์นะคะเนื่องจากเป็นรายการเกี่ยวกับ เทคโนโลยีนะคะถึงแม้ว่าพี่จะเป็นคนรุ่นอนาล็อกก็ตาม <laughs> แต่ว่าผมเชื่อว่าพี่บุรินทร์จะต้องมีแบบแง่คิดดีๆเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยี
<laughs> ครับ
มาบอกทุกๆคนแน่ๆเลยค่ะอืม
ครับผมก็จริงๆแล้วอย่างที่ผมใช้กับตัวเองนะครับผมพยายามจะควบคุมสื่อต่างๆที่จะดูแลสำหรับเด็กๆทุกคนผมคิดว่าสำหรับคนที่
ค่ะ
มีลูกนะครับมีน้องๆอยู่ที่บ้านหรือว่ามีคนที่อายุใกล้ๆที่ว่า อยู่ในช่วงวัยที่กำลังเรียนรู้เนี่ยผมคิดว่าคุณน่าจะควบคุมวิธีการ ดูสื่อของเขาอย่างอินเทอร์เน็ตก็เป็นสิ่งที่ดีการให้ความรู้ที่ดีแต่ผมคิดว่าบางทีถ้าเขาเข้าเว็บไซต์ที่
ค่ะ ไม่เหมาะสมอืม
ล่อแหลม ล่อแหลมหรือว่าไม่ค่อยเหมาะสมเนี่ยต้องคอยดูแลเรื่องสื่อของเขาให้ดีเท่านั้นเองครับก็จริงๆแล้วก็
อืม
เทคโนโลยีเป็นสิ่งที่ดีครับเมื่อเราใช้ให้ถูกต้อง
วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่บุรินทร์มากๆเลยนะคะอุตส่าห์สละเวลามาร่วมพูดคุยแถมให้เยี่ยมชมบ้านด้วยนี่โบวี่ก็เลยมีของที่ระลึกมาให้ค่ะ
ยินดีครับ ยินดีมากๆครับ ครับ ครับ
พี่ไม่ค่อยรู้เรื่องไอทีใช่ไหมคะ
อ๋อ ได้ครับจะได้มีความรู้มากขึ้นฮะดีมากเลยครับ
<laughs> ถูกต้องค่ะ หนังสือ Notebook Plus นะคะกับ My Mobile Revolution ค่ะ
ครับ ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเทปแรกต้อนรับปีใหม่ของเราในวันนี้นะคะ ได้ทราบทั้งเรื่องของ IT แล้วก็ ยังได้มาพูดคุยกับหนุ่มสุดฮอตอีกนะคะ หวังว่าคงจะถูกใจกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะก็หมดเวลาของโบวี่แล้วก็รายการ Click IT แล้วล่ะค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่มีปัญหาข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยี IT นะคะ ต้องการอยากจะหาคำตอบ หรือว่าใครที่อยากจะติชมรายการนะคะ ก็ส่งอีเมลมาหาเราได้ตามอีเมลที่อยู่ข้างล่างนี้เลยค่ะ แต่ก่อนจากกันนะคะโบวี่ต้องขอขอบคุณข้อมูลด้าน IT ดีๆ จากนิตยสาร My Mobile Revolution และนิตยสาร Notebook Plus ค่ะ แล้วก็ยังมีเว็บไซต์ www.notebook888.com และ www.tobemen.com ด้วยค่ะสำหรับตอนนี้โบวี่ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ก่อนจากกันค่ะโบวี่มีเกมมาให้ร่วมสนุกค่ะ เพียงตอบคำถามเข้ามาทาง SMS ของรายการเราที่เบอร์ 4221442 10 ท่านแรกที่ตอบเข้ามาก็จะได้รับนิตยสาร My Mobile Revolution ไปเลยค่ะ วิธีการร่วมสนุกง่ายๆค่ะ เพียงพิมพ์ A ตอบว่า 8:55 ถึง 9:20 หรือพิมพ์ B 11 โมงถึง 11 โมงครึ่งค่ะ ร่วมสนุกกันเข้ามาเยอะๆนะคะ 10 ท่านแรกรับไปเลยนิตยสาร My Mobile Revolution ฉบับล่าสุดค่ะ ระบบปฏิบัติการ Android ที่เรียกได้ว่าถูกกล่าวขวัญกันมากที่สุดในปีที่ผ่านมา รู้กันไหมคะว่า ชื่อของแต่ละรุ่นนั้นจะใช้ชื่อน่ากินน่ากินของขนมต่างๆ มาเป็น code name ซึ่งก็เรียงตามลำดับตัวอักษรเพื่อง่ายต่อการจดจำ โดยเริ่มตั้งแต่ตัว B เป็นต้นมา อย่าง Android 1.5 ที่มีชื่อเรียกว่า Cupcake ตามด้วย Android 1.6 อย่าง Donuts Android 2.0 และ 2.1 Eclair Android 2.2 Froyo และล่าสุด Android 2.3 Gingerbread ซึ่งตอนนี้ก็มีการทายชื่อรุ่นต่อไปตัว H และ I ว่ามีสิทธิ์จะเป็น Honeycomb และ Ice Cream ในรุ่นต่อๆไปค่ะ
รายการ Click IT รายการที่จะทำให้เรื่องไอทีเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับคุณค่ะ